และนี่คือเช้าวันที่ ว้าว และตอนนี้นะคะเราก็ออกจากโรงแรมมาแล้ว แล้วเราก็กำลังจะไปที่ทะเลสาบ
ไม่รู้จำชื่อ
อะไรสักอย่างจ้ะ ซึ่งเช้านี้นะคะ อากาศดีสุดๆ
ตอนนี้เราก็ถึงที่ทะเลสาบปลาย ปลาย อาย ทะเลสาบปลายนะคะ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่กว่าทะเลสาบมิซูริน่าเมื่อวันนี้ ยังอยู่ใน เทือกเขา โดโลไมต์อยู่ โดโลไมต์เป็นเทือกเขาแบบ <laughs> อย่างนี้ ห้อมล้อม แล้วก็มีทะเลสาบอยู่ แล้วมีจุดที่สวยอยู่เยอะแยะ สวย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  หนาวค่ะวันนี้ อุณหภูมิประมาณ 6.9
เนี่ยหนาวจริงไหมดูการแต่งตัวนะครับมิดชิดสุด
ข้างในนะครับ มี Heattech ตัวหนึ่งนะครับ ก็ jumper hoodie แบบหนาๆตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอัน แล้วเราก็เอาถุงรอง มาด้วย กะว่า อยู่ชั่วโมงหนึ่งก็สบายสบาย ตอนนี้เรายังคงอยู่ที่ทะเลสาบปลายนะคะ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์ในการล่องเรือ
ไปทางนั้นแหละ
โดย CEO ของเราเองเป็นคนวิเคราะห์ในการล่องเรือ
เตรียมถอดแจ็คเก็ตละแม่งร้อน
เออในนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ
เราจะไปสุดนู่นเลย
ครับ
จะใช้งานโชเฟอร์ ไปตรงนู่นเลย และตอนนี้เราก็ทานอาหารข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะคะ ที่ริมทะเลสาบปลายเหมือนกัน ตอนนี้ก็กำลังออกทัพนะไปถึงสถานที่ที่สองสำหรับวันนี้จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน รู้ไหมคะว่าเราจะไปไหนกัน
ไม่รู้
ไม่รู้
หมู่บ้าน
รู้ไหม
หมู่บ้านชิชา
ไม่รู้ หมู่บ้านโอเค เดี๋ยวไปดูซิว่าจะเป็นหมู่บ้านจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปเจอกันครับ จุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ ใน เทือกเขาโดโลไมต์อันนี้ อ๋อสวยไหม เรากำลังจะเดินทางไปที่โบสถ์ของซานตาแมกดาเลนาหรือว่านักบุญ มักดาเลนาเซนมักดาเลนานะคะ ไปเดี๋ยวเดินไปดูกันโบสถ์จะสวยแค่ไหนใช้เวลาเดินทางไปกับ1ชั่วโมง20นาทีค่ะ เรากำลังเดินทางไป สู่โบสถ์
เซนหลุย โอ้ยแต่ว่าดูเองก็ดูไม่ได้ไกลมากนะ
ซานตา มักดาเลนา
ใช่
ก็คือโบสถ์นักบุญมักดาเลนานะคะเดาเอาว่าเป็นนักบุญมาริอามักดาเลนาอันนี้ คือโบสถ์ ที่จะต้อง ไต่ขึ้นไป แต่ ตั้งใจจะไป ไหว้พระ
ฉะนั้นเราก็จะไปให้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ค่อยๆเดินขึ้น
ระยะทางประมาณแค่1 กิโลเองสบายทุกคน
เป็นไงล่ะ
ไปลุยกันต่อ ในที่สุดเราก็พิชิตเทือก
ไปต่ออีกเหรอ ถึงแล้วสวยมากทุกคน สวยมาก อันนี้คือโบสถ์ที่เมื่อกี้นี้เราพยายามไต่ขึ้นมาแล้วจากตรงนู้นเราก็เดินเอามาถึงตรงนี้
อือฮึ
โบสถ์
ไกลมาก
ซานตามักดาเลนา
ใช่สุดยอดพวกเรานี่เก่งจริงๆ ต่อไปเหลือแค่ทางลงว่าเราจะไหวไหม
เขาบอกให้ไปตรงนี้อีกเหรอ
แต่เดี๋ยว ใช่เขาบอกว่าตรงนี้จะขึ้นไปได้อีกเราจะไปกันไหมไป
เอาเราทิ้งเสื้อหนาวไว้ตรงนี้เลย
นี่ไงอยู่นี่ไงแม่
เดี๋ยวเราต้องไปถึงไหน
ไป ไม่รู้อะ นี่ นี่ นี่
ใช่
และ
และสุดท้ายเราก็กลับมาถึงที่โรงแรมและที่จอดรถจุดเริ่มต้นของเราแล้ว
เย่ ผลไม้อยู่นู่นข้างหลังเรา
<gasps> พิชิตได้เรียบร้อย
เหนื่อยสุดๆใช่
เมื่อยขาค่ะเมื่อยเท้าแต่ก็
พาเดินไปด้วย
คุ้ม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 ค่าเดินเลยอย่างเงี้ยคืนนี้เราจะได้รางวัลคือกินอาหารได้เยอะๆเพราะว่าหิว
ใช่ครับ เออ จริงครับแม่มาแม่มานี่โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับโรงแรมแล้ว
<laughs> วันนี้เราจบแค่นี้ใช่เดี๋ยวเราก็จะเข้าโรงแรมแล้วถ้ามีอะไรน่า Amazing ที่โรงแรมเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งนึงแต่ถ้าไม่มีเราก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ เย้
สวัสดีค่ะ นี่นะคะวันนี้ก็เดินทางจากโรงแรมมาที่เมืองโบซาน่านะคะแล้วก็กำลังขึ้นเคเบิลไป ชมวิวทิวทัศน์
โฮซานาเดล
อันนี้
โรใช่เพลงใช่นี้ป่ะ
ตอนนี้อยู่ใน cable car เรียบร้อย
ไม่มีใครตก
ใช่เดี๋ยวขึ้นไป ชมวิวข้างบนนั่งรถไฟ ไปดูว่ามันสวยขนาดไหน แล้วเราก็ขึ้นกระเช้ามาถึงหมู่บ้านที่เขาว่าแล้วชื่อหมู่บ้านอะไรนะ อ่านยากมาก
Park Hotel อ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นทางรถไฟ
โบซาน่าป่ะอันนี้น่าจะเป็นโบซาน่า
ที่ โบซาน่าโบซาน่าคือทั้งเมืองนี้แล้วเราขึ้นมาที่หมู่บ้านนี้เราเดาเอาว่าเป็นหมู่บ้าน
เมืองนี้
ตามป้ายเห็นไหม ป้ายโรงแรม
รถไฟมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกัน
โฮสเนอร์หรอไม่ใช่ชื่อมันยากมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไฟนะคะ
รถไฟมาพอดีเลยแม่แม่ถ่ายรถไฟ
ท่องเที่ยวรอบหมู่บ้าน
รถไฟมาพอดีเลย
อะ
ชึบรถไฟมาพอดีเลยทุกคนนี่ คุณแม่คุณนี่ครับรถไฟขับมาแล้ว ชึบ มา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 เดี๋ยวรอดูกันครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้าน
ตรงนี้แหละ
โอบีโบเซน ในเมืองโบซาโนนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เราต้องขึ้นกระเช้ามาเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟชมวิว
ไม่ใช่ยกเลิก
รอบหมู่บ้านไป20 นาทีแล้วก็ไปเดิน10 นาทีแล้วก็ขับอีก20 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปชมวิวระหว่างทางกันว่าสวยแค่ไหน แต่ว่าแน่ๆคืออากาศดีมาก
ยู
และเราก็ถึง จุดที่รถไฟจอด เราจะอยู่ที่นี่
เออ
10 นาที หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้าน โอเบอ
โอเบอร์อะไรไม่รู้
ร์โดเซนป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้จำเลย นี่สถานีรถไฟน่ารักสุดๆใช่
ความพลุกปุกปิกอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ซิกมันฟรอยด์บิดาแห่งจิตศาสตร์ชอบขึ้นมาพักผ่อน
โฮซานา
และตอนนี้เราก็อยู่ที่จัตุรัสกลางเมืองโบซาโนหลังจากที่เราลงมาจาก หมู่บ้านที่ชื่อยากๆนั่นแหละ
เมืองเที่ย
เมื่อกี้นี้ก็อยู่โบซาโนเหมือน
เมืองเนี้ย
โฮซาโน
กันเพียงแต่อันนี้อยู่ในกลางตัวเมืองแล้วก็มี
ยก
อนุสาวรีย์แล้วก็ฝั่งนี้
ไหนแพนไปที่กล้องสาวรีสิเยี่ยม
คุณภาพชีวิตดีที่สุดใน Italy
อันนี้โบสถ์ ค่ะเขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ คนมีความสุข
ผู้คน
คุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดใน Italy นะคะอันนี้ไปโบสถ์เราก็เข้าไปโบสถ์แล้วเก่าแก่มากอะไรเงี้ย
ใช่เดี๋ยวมีฟุตให้นิดหน่อยเดี๋ยวไปดูได้ครับ
หลังจากนี้ โอเคหลังจากนี้เราจะไปทะเลสาบอันที่3ของทริปนี้
สวัสดีวันที่ สี่
Good morning ค่ะ 5 แล้ววันนี้วันที่5แล้ว
ห้าสิ ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจาก เขาเรียกอะไรนะ
เทือกเขาโดไมต์
โดโลไมต์เนาะอันแรกนี้เราจะแวะที่ทะเลสาบคาเลซ่านะคะ
จริงๆเราต้องมาเมื่อวานนะครับแต่ว่าผิดพลาดนิดหน่อย
มี ใช่แต่ว่าก็ ช่วงบ่ายเมื่อวานฝนตกก็เลยไม่ได้ลง
ใช่ครับ
วันนี้เราก็จะไปที่นี่เขามีทะเลสาบอยู่3อันเราก็คือไปครบเลยวันนี้วันสุดท้ายทะเลสาบคาเลซ่า
อ๋อ
สวยอยู่ค่ะแล้วก็พอจากนี้ปุ๊บเราก็จะเดินทาง เข้าเมืองละทีนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะ bye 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 อันนี้ bye bye
เทือก เขาโดโลไมต์
bye bye อันนี้เทือกเขาโดโลไมต์
ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะ เดินไปที่ทะเลสาบแหละเดี๋ยวเราไปดูหน้าทะเลสาบกันว่าจะสวยแค่ไหนเพราะเมื่อกี้
นี่ ทาคาเลซ่า อยากรู้ว่าน้ำในทะเลสาบยังเป็นน้ำแข็งอยู่ไหมเพราะว่าทะเลสาบวันแรกใช่ไหมที่เราไป
ใช่ ใช่ครับ
ผิวมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอะไรเงี้ย
อ่าจริง เดี๋ยวไปรอดูกัน
เดี๋ยวไปดู
นี่นะครับ ทะเลสาบที่ใหญ่ไม่ใช่ที่สวยที่สุด
ไม่สวยสุดเหรอ
อันดับต้นๆ
สามอัน
ของ top three ของโดโลไมต์ดูสีของทะเลสาบสิครับโอ้โห้
โอ เขียว turquoise เลยครับ
จริงครับ อยากกับมรกตเลย และนี่เห็นเทือกเขาโดโลไมต์เต็มๆเลยนี่
โอ้ยน้ำ
สวยพุดๆ
ว้าว หลังสุดเป็นเทือกเขาโดโลไมต์แล้วก็ ป่าสนนะคะ แล้วก็ตามด้วย ทะเลสาบ สีเขียวสุดๆสวย
มา นะแล้วตอนนี้พวกเราก็ เดินทางเข้ามาในเมืองที่เรียบร้อยแล้ว ชื่อว่า
เดี๋ยวติด
เมืองสักอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าอยู่ริมทะเลครับเป็นเมืองพักผ่อนของอิตาลีเขาบอกว่าคนรวยจะมาพักผ่อนที่นี่แบบว่างๆเสาร์ที่เขามาขับเรือยอชต์เล่นกันนะฮะคือมันเป็นเหมือนทะเลสาบของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ห่างจาก Milan ประมาณ2 ชั่วโมง ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะฮะซึ่งร้านที่เราจะไปกินเนี่ยก็จะเป็นร้านที่ อยู่ติดกับป้อมที่เมื่อก่อนเขาใช้เก็บภาษีหรือเก็บส่วยอะไร แนวๆนี้ฮะผมก็ไม่ค่อยรายละเอียดเหมือนกันนอนตลอดทางก็ ยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันว่า
ผมว่างนะผมเหยียบให้ได้นะ
ตรงป้อมเราจะเป็นยังไงเจอกัน
อาหารวันนี้คือสลัด แล้วก็พิซซ่า for share main course คือปลา กลับไปก็ว่ายน้ำได้แล้ว ปลาแทบทุกมื้อที่นี่ และ
รายงานอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ป้อมปราการ
มีนาเซนเต้ปะ
ทะเล อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ลีนาเซนเต้มัน
มั่ว
ห้างคืนนี้
เซอร์จิโอ
ดูสิ เธอแป๊บเดียวลืมชื่อเลย
ใช่เอาว่าชื่อนั่นแหละครับทุกคน
ทะเลสาบ ที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลีอันนี้ชัวร์
เย้
ด้านหลังนู้น
ปึ๊บ
แล้วก็ตรงนี้มี เขาเรียกเป็นวังมั่งป้อมปราการบ้าง แต่ว่าประเด็นคือ ที่นี่เราอยู่ที่ไหน
ใช่เอาว่ามันผมว่าอธิบายแล้วมันคือเมืองของคนรวยสักที่หนึ่งแต่ว่า
เป็นที่พักตากอากาศเดี๋ยวจากนี้แล้วเราก็จะนั่งรถยาวๆเข้าสู่
มิลาโน
มิลานมิลานโน
อย่าง
สวัสดีอีกทีนึงค่ะแล้ววันนี้เราก็เดินทางเข้าสู่ Milan เรียบร้อยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ห้างวิกเตอร์เอ็มมานูเอลซึ่งเป็นห้างที่
ใหญ่มาก
รวบรวมจะเรียกว่าเป็นห้างหรือถ้าจะเป็น ห้างสรรพสินค้ารวมแบรนด์ทั้งหลายอยู่ด้วยมีตั้งแต่
ศูนย์การค้า ดีออ
เอาที่มองเห็นอาร์มานี่พราด้าหลุยส์วิตตอง ซาวินี่พราด้าอีกแล้ว
ภาพที่อยู่หลังเราตรงนี้คือภาพโบสถ์โอ้โหใหญ่มหาใหญ่
ดูโอโมใหญ่มาก
ใหญ่มากผมยื่นมือแล้วไม่ถึงเนี่ยโอ้โหสูงปี๊ด
ๆแล้วเราก็จะเข้าไปที่โบสถ์กัน
ใช่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี่คือไฮไลท์ที่จะเรียกว่าไฮไลท์ที่สุดของพวกเราในการมาทริปนี้ก็ว่าได้เพราะว่าพวกเราเป็นคาทอลิกซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดูอเมซอนที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่มาที่นี่
สุดๆใหญ่สุดๆ
ใช่ครับใหญ่มากจริง โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปดู Starbucks แห่งแรกในอิตาลีนะครับเดี๋ยวยังไงมารอชมกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ และณปัจจุบันเราเดินหลงทางอยู่สักระยะหนึ่งแต่ตอนนี้เราก็ได้เจอแล้ว Starbucks แห่งแรกใน Milan นี่ แห่งแรกจริงๆ Starbucks ถือว่าเป็นตึกที่ค่อนข้างหรูแต่ถึงจะไม่อยากจะบอกว่าเหมือนที่ไทยสุดๆเลยก็ตามนะครับ เหมือนเป๊ะเลยเหมือนตรงสาขาสุขุมวิทเลยไม่มีอะไรต่างกันเลย เดี๋ยวไปเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงกันนะฮะนี่ Starbucks แห่งแรกใน Milan ดูซิว่าจะมีอะไรแตกต่างกันบ้าง ว้าว ยิ่งใหญ่เวอร์ ใหญ่อยู่นะครับเนี่ยไม่เคยเห็น หรือไม่ก็ถ่ายตอนจ่ายตังค์ไปเดี๋ยวผมไปหาที่นั่งกับพ่อ
ตอนนี้อยู่ที่ Starbucks นะคะ ก็ เหนื่อยก็เลยจะมาแวะกินกาแฟ บรรยากาศโอ้ มองไม่เห็นตู้ขนมในนี้ เหมือนเดิมค่ะมาถึงเราก็กิน คาราเมลแมคคิอาโต้ แล้ววันนี้ก็กินข้าวเย็นเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาที่โรงแรม ชึง เข้าโรงแรมกันนะคะ แล้วก็ good night นอนหลับฝันดีนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะพาไป outlet แล้วตอนเช้าไปดูไร่องุ่นที่ทำไวน์นะคะ โอเค bye bye good night ค่ะ
แล้วก็เข้าสู่วันสุดท้ายของการเดินทาง
นะคะ เช้าตื่นมาปุ๊บ เราก็มาเที่ยวปราสาท
เราไม่ต้องโกหกเขาก็ได้เราบอกความจริงไปว่าเราต้องมีไร่องุ่น
พระราชวัง เราเล่นแน่จริงๆ เมื่อเช้านี้เราไปถ่ายรูปที่หน้าโบสถ์นะคะหนึ่งอย่างแล้วเราก็ ไปไล่ไวน์แต่ว่า บ้านเราไม่ไปไล่ไวน์เพราะว่าเรากินไวน์ไม่เป็น
เออ
เราก็เลยไป outlet แล้วก็ไปช็อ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 ปเสียเวลานิดนึงเพราะว่ากว่าจะซื้อหนึ่งชิ้นต้องตัดสินใจถึง4คนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็happy
ใช่
ได้ของถูกใจราคาดีกลับมานะคะ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเดินทางไปที่สนามบินแล้ว แต่ว่า
เพื่อยัง
ก่อนกลับแวะทานอาหารที่พระราชวังปราสาทนี้ก่อน
ใช่เหรอ
นี่คือร้านอาหารแต่แบบว่าโอ้โห
เออ ใหญ่มาก
สวยงามอลังการมากเลยอย่างเงี้ย
โอ้นี่ครับ
รวมถึง
ดูสวน
เนี่ยวิวสวนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคิดอยู่ว่าน่าจะต้องไปเป็นแบบ โรงแรมเก่าหรืออะไรดีอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแต่ว่าตรงนี้ไป
ใช่
hotel villa
อ๋อมี hotel ด้วย
อะ หรือว่าจริงๆ อันนี้เป็นโรงแรมจริงๆอ้าวจริงๆมันเป็น hotel
อ้าวเหรอ เราโดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย
เป็นอาหาร
โอเค
ท้องถิ่นอิตาเลียนมื้อสุดท้ายที่เราจะกินที่อิตาลีนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะเดินทางไปที่สนามบิน
ใช่
เราก็จะแวะ บินไปประมาณ 5 ชั่วโมงกว่า แล้วก็แวะที่กาตาร์
ได้เหมือนเดิม
เปลี่ยนเครื่อง 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จากกาตาร์เมืองโดฮา
อืม
เราก็จะบินกลับไปที่ประเทศไทยสุวรรณภูมิของเรา
ตอนนี้เราก็ทำงานเช็คอินที่กระเป๋าแล้วที่สนามบิน Milan นะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยพอดีผมลืมถ่ายอาหารของกินเพราะผมหิวมากไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะฮะช็อปเพลินเกินนะก็เอาเป็นว่าทริปของเราก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับผมก็เป็นทริปที่เป็นประสบการณ์ที่สนุกมากเดี๋ยวยังไงไว้ถ้าเรามีทริปใหม่ๆเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเจอกันอีกตอนนี้เดี๋ยวผมเตรียมตัวไปขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันนะครับ แล้วก็ปิดแทนคลิปอื่นๆด้วยถ้าคลิปไหนคุณเห็นเป็นคลิปนี้เป็นคลิปปิดแสดงว่า ผมลืมถ่ายครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวยังไงไว้ติดตามตอนต่อไปแล้วไว้ดูว่าเราจะไปที่ไหนหรือว่าไปเที่ยวอะไรกันดีไปเจอกันครับ